สวัสดีครับ เที่ยวสารคามไปไหนดี เป็นคำถามที่หลายๆคนนี่คนสารคามนี่บางเที่ยอาจสิตอบบ่ถูกครับ มื้อนี้เราสิไปเบิ่งคำตอบเลยครับว่าสารคามนี่ไปเที่ยวหม้องใดดีครับ สถานที่แรกนี่ไปเลยครับ นี่เลยครับ วัดป่าวังน้ำเย็น ตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองมหาสารคามครับ คลิปนี้ก็จะให้เบิ่งพื้นที่โดยรอบของวัดครับ โดยสาวรำเพลินเชิญเที่ยวสารคามครับ ไปเลยครับ
โอ้ยน้อใจเขาเลี้ยวมาแล้วเป็นทิวแถวผ่านเขาเลี้ยวมาแล้วเป็นทิวแถวผ่านสารคามเมืองบ้านสิพายเที่ยวชมสมใจแล้วสิพาพี่ฉันตามมาชมแดนเมืองน้ำตะกาศิลาเมืองฟ้าสารกว้างใหญ่น้ำสมสื่อระเบือน้ำยิงยองพระปานป่าเมืองแมนเข้าเขตแคว้นแดนพุทธมณฑลมนต์เสน่ห์อีสานเพิ่นมีมาฝากจี สายน้ำที่ไหลลอยผ่านสาวสารคามออกมาฟ้อนรำเพลินยามเดินสวยงามแสนหวานยามเดินละสวยงามแสนหวานละมีลีลาดังนกหงบินนกขมิ้นละโหบินโบกไปวิจิตงามแท้ไม่มากมีหันมาพี่ท่านี้สมเสือหันมาพี่ท่านี้สมเสือระเบือน้ำเพลินเมืองป่าหยอดย้อนอ่อนสอนลำเมืองตะกศิลามหาสารคามให้แวมาเด้ออายแวมาแน่เด้ออาย